วันนี้ปวดหัวจังเลย แย่แล้ว ทำไมเราไม่ค่อยได้กลิ่นเลยอ่ะ ทำไมไม่ได้กลิ่นน่ะ คงต้องลองตรวจซะหน่อยละเดี๋ยวไปเอาชุดตรวจ ATK มาตรวจหน่อยดีกว่า ผลตรวจขึ้น2 ขีด เฮ้ย ทำไงอะเนี่ย โอ้ยป้องกันซะอย่างดียังจะเป็นได้อีกนะเนี่ย ลงทะเบียนที่ไหนนะ อ๋อเปิดเข้าไปหน้าเว็บไซต์ เฮ้ยนี่มันก็3 วันแล้วนะเว้ยเขายังไม่ติดต่อมาเลยอะ ยังไงดีวะ โอ้ย ข้อมูลจะหล่นหายปะวะ เช็คในคอมหน่อยดีกว่า ก็ไม่มีข้อมูลอะไรติดต่อกลับมาเลยนี่หว่า หรือว่าต้องลงทะเบียนใหม่วะเนี่ยลองดูเบอร์ติดต่อหน่อยดีกว่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง ฮัลโหล ค่ะพอดีจะโทรมาแจ้งเรื่องผลการตรวจ ATK เป็น2 บวกนะคะยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเลยค่ะ ค่ะลงระบบไว้เรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะตั้งแต่3 วันที่แล้วอะค่ะ พอจะดูข้อมูลอะไรให้ได้บ้างไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ยทะเล สวยมากค่ะ เอ้า ใครโทรมา รับแป๊บนะแกแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลค่ะ อ๋อใช่ค่ะโทรมาถูกที่เลยได้รับข้อมูลแล้วเหรอคะดีมากเลยค่ะอ๋อข้อมูลถูกต้องค่ะ ค่ะตอนนี้เหรอคะตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ภูเก็ตค่ะและ
เพิ่งไปดำน้ำมาหายดีแล้วค่ะ
แต่ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ยังอุตส่าห์โทรมาสวัสดีค่ะ
Propagandy อบรมละครรู้เท่าทันสื่อสุดฮาจากคณะละครมาร็องดู สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย